จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ปางพลปุระ พระยาอภิเดโช มุ่งมั่นจะสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ โดยมีโอรสทั้งสองเป็นเสาหลัก ทว่า ขุนทมิง มองเห็นว่าเจ้าชายโกมิน มีพลังจิตใจที่เจ้าชายอภิวันยังขาด และกังวลถึงราคาของความยิ่งใหญ่ ในขณะที่ลวปุระ พระราชาจักรวรรดิและพระมเหสีเกศมณี วิตกถึงองค์ชายรามราช โอรสบุญธรรม ที่ยังคงถูกหลอกหลอนจากฝันร้ายในอดีต ฤาษีสุกทันแนะนำให้องค์ชาย ฝึกสมาธิเพื่อปลดปล่อยตนเองจากความมืดมิดในใจ ณ เวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับมหากาพย์อันยิ่งใหญ่ของพระแม่เจ้าจามเทวี วีรกษัตรีย์สี่แผ่นดิน EP13 บทประพันธ์โดย นายแพทย์ชันชัยกิจประเสริฐ ยามรุ่งสางบนเขาธรรมิก แสงแรกของตะวันฉายผ่านหมอกบาง ราวผ้าคลุมของเทวีแห่งเช้าตรู่ ที่หน้าอาสมไม้เก่าแก่ องค์ชายรามราช ทรงยืนนิ่ง พระวรกายเล็กในชุดผ้าฝ้ายสีขาวเปื้อนดินเล็กน้อย ดวงตาคู่สายฉายแววห่วงใย ขณะทอดพระเนตรวานอนน้อยสองตัวที่อยู่ในอ้อมพระกร ตัวหนึ่งขาหัก อีกตัวมีบาดแผลลึกที่ลำตัว ทั้งคู่ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจากกับดักของนายพรานที่ฝังลึกในเนื้อ อาจารย์ ข้าพบพวกมันที่เชิงเขา เสียงขององค์ชายแผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไม่ปล่อยให้มันตาย ฤาษีสุกทันก้าวออกจากเงามืดของอาสม มือหยาบกร้านถือสมุนไพรป่ามาหนึ่งกำ เขาคุกเข่าลงข้างองค์ชาย มองวานอนทั้งสองด้วยสายตาที่ทั้งสงบและลึกซึ้ง เจ้าทำดีแล้วองค์ชายรามราช เขากล่าวขณะเริ่มบดสมุนไพรด้วยหินปูนเก่า แต่วิธีรักษาคือความอดทน ไม่ใช่แค่ความหวัง องค์ชายทรงนั่งลงข้างอาจารย์ พระหัตถ์น้อยหยิบการเมฆ สมุนไพรสีน้ำตาลเข้มที่มีกลิ่นฉุน มาบดผสมกับกล้วยสุก ถ้าผสมแบบนี้พวกมันจะกินง่ายขึ้น พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงที่ใช้แววฉลาดเกินวัย ฤาษีมองศิษย์รักด้วยความตื่นตะลึงปนชื่นชม องค์ชายมีทั้งความเมตตาและปัญญา สองสิ่งนี้หายากยิ่งในเด็กวัยของเจ้า หลังจากพันแผลให้วานอนทั้งสองด้วยผ้าที่ฉีกจากชายผ้าของตนเอง องค์ชายทรงตั้งชื่อให้อย่างรอบคอบ วานอนเพศผู้ที่มีนิสัยขี้โกรธ และพยายามขู่ทุกครั้งที่ถูกแตะต้อง ถูกเรียกว่า เจ้าต่อย ส่วนวานอนเพศเมียที่มองไปรอบตัวด้วยดวงตาคู่กลม ราวหลงทางในโลกใบนี้ ถูกเรียกว่าเมีย ซึ่งแปลว่า ผู้หลง ฤาษีหัวเราะเบาๆ ชื่อที่เจ้าเลือกนั้นเหมาะสมราวกับรู้จักจิตใจของมัน เขากล่าวขณะวางยาสมุนไพรลงตรงหน้าวานรทั้งสอง เจ้าตอยคว้ามันไปกินทันทีด้วยท่าทีหิวโหย ส่วนเมียค่อยๆใช้มือเล็กๆหยิบมาดมก่อนกินอย่างระวัง เมื่อวานรทั้งสองเริ่มสงบลง องค์ชายรามราชทรงลุกขึ้น หยิบดาบไม้ที่วางพิงต้นโพมาถือไว้ วานรระกาเพื่อนเก่าที่ติดตามพระองค์มาตั้งแต่วัดพระประทน กระโดดลงจากกิ่งไม้ด้วยความตื่นเต้น ดวงตาคู่กลมลุกวาวราวเด็กที่พร้อมเล่นสนุก องค์ชายตวัดดาบไม้ไปมาระกาคอยหลบและกระโดดไปรอบๆ ราวเต้นระบำกับเงาของพระองค์ เสียงหัวเราะใสๆขององค์ชายดังก้องท่ามกลางป่าเขา เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ที่ความสุขฉายชัดบนพระพักตร์เล็กนั้น ฤาษีมองฉากนั้นด้วยรอยยิ้มบาง แต่ในใจลึกๆ เขาสัมผัสได้ถึงแสงแห่งธรรม ที่เริ่มส่องสว่างในจิตวิญญาณของศิษย์ผู้นี้ เมื่อระกาวิ่งหนีไปเกาะต้นไม้ องค์ชายทรงวางดาบลงแล้วนั่งลงข้างฤาษี อาจารย์ พระพุทธเจ้าทรงออกบวชเพราะเหตุใด คำถามนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่น ฤาษีหันมองศิษย์ด้วยดวงตาที่ลึกซึ้ง พระองค์ทรงเห็นทุกข์ของโลก คือ เกิด แก่ เจ็บ ตาย แล้วทรงแสวงหาความสุขที่แท้จริง เกินกว่าทรัพย์สมบัติหรืออำนาจทางโลก เขาตอบ องค์ชายรามราชทรงนิ่งไปชั่วครู่ ดวงตาคู่ใสฉายแววครุ่นคิด ถ้าอย่างนั้น ความสุขแท้คืออะไร คำถามนั้นลอยวนอยู่ในอากาศราวใบไม้ที่ร่วงลงช้าๆ ฤาษีวางมือหนักแน่นบนบ่าขององค์ชาย มันคือความสงบ สันติในจิตใจที่องค์ชายจะต้องค้นหาด้วยพระองค์เอง เขากล่าว ดวงตาของเขาฉายแววเชื่อมั่นว่า เด็กน้อยผู้นี้กำลังเริ่มต้นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นนักรบ ขณะที่แสงตะวันลับหลังเขา บรรยากาศแห่งเขาทำมิกถูกโอบล้อมด้วยความเงียบสงบ เฉพาะเสียงลมหายใจของวานรทั้งสามระกา เจ้าตอยและเมีย ที่ดังแผ่วเบาเป็นจังหวะ องค์ชายรามราชมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มประดับด้วยดวงดาวแรกของค่ำคืนนั้น ในพระทัยลึกๆ ความฝันร้ายยังคงวนเวียนอยู่ แต่แสงแห่งเมตตาและคำสอนของอาจารย์เริ่มเจาะทะลุความมืดนั้น ราวรอยแยกเล็กๆบนกำแพงหิน รอยแยกที่วันหนึ่ง อาจนำไปสู่แสงสว่างอันยิ่งใหญ่ แสงตะวันยามสายฉายลงบนลานฝึกของปางพลปุระ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยกำแพงหินทรายสีน้ำตาลเข้ม ราวปราการเห็นความยิ่งใหญ่ที่ตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา บนลานหินกว้าง ขุนทมิง ครูดาบผู้มีร่างกายกำยำ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากสมรภูมิเก่า ยืนนิ่งด้วยท่วงท่าสง่างาม เขาถือดาบไม้ในมือ มองสององค์ชาย โกมินและอภิวันด้วยสายตาที่ทั้งเข้มงวดและลึกซึ้ง ราวอย่างถึงจิตวิญญาณ ในสนามรบ ความเด็ดขาดคือชีวิต เสียงของขุนทมิงดังก้องราวฟ้าร้องที่ผ่าลงกลางความเงียบ ดาบของเจ้าชายต้องตัดผ่านศัตรูราวสายลมที่ฉีกใบไม้ ไม่ใช่แค่หวดไปมาเหมือนเด็กตีผึ้ง องค์ชายโกมินวัย7 ขวบ ตอบสนองทันควัน ดวงตาคู่เข้มลุกโชนด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยฝีเท้ามั่นคงราวเสือที่พร้อมตะครบเหยื่อ ดาบไม้ในมือตวัดออกเป็นวงโค้งสมบูรณ์แบบ โชะ เสียงไม้กระทบหุ่นฟางดังสนั่น ลำฟางแตกกระจายออก รอยยิ้มเยาะเย้ยฉายบนใบหน้าของเขา ขณะหันไปมองอภิวันด้วยสายตาท้าทาย เห็นหรือยังอภิวัน นี่คือสิ่งที่นักรบตัวจริงทำ องค์ชายอภิวันยืนนิ่ง พระหัตถ์เล็กที่กำดาบไม้สั่นระริก ดวงตาคู่กลมโตฉายแววหวาดหวั่น เขาพยายามยกดาบขึ้น แต่ท่วงทานั้นเชื่องช้า ขุนทมิงถอนหายใจเบาๆ ช้าไป เจ้าชายอภิวัน ถ้าเป็นแบบนี้ในสงคราม ศัตรูจะตัดพระเศียรของเจ้าชายก่อนที่พระองค์จะเงื้อดาบ คำพูดนั้นแหลมคม แต่แฝงไปด้วยความห่วงใย ขณะนั้นเงาสูงใหญ่ของพระยาอภิเดโช ทอดลงบนลานฝึก พระราชาทรงเสด็จมาด้วยพระวรกายสง่างามในชุดเกราะหนังสีน้ำตาลเข้ม ดวงพระเนตรจับจ้องสองพระโอรสด้วยความคาดหวัง โกมินเก่งขึ้นมาก แต่อภิวันข้าจะยอมให้พระโอรสของข้าอ่อนแอไม่ได้ จากลานฝึก บทเรียนเปลี่ยนไปยังโถงหินเย็นของพระราชวัง ที่นั่น มหาอมาตย์พิชิตพลชายชราผู้มีใบหน้าหยักลึกด้วยรอยร่นย่นแห่งปัญญาและประสบการณ์ ยืนอยู่หน้าบัลลังก์เล็กที่จัดไว้ให้สององค์ชาย เขาถือม้วนคัมภีร์เก่าในมือ น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่หนักแน่น การปกครองไม่ใช่แค่ถือดาบ แต่การใช้สติปัญญา การขยายดินแดนต้องมียุทธวิธีที่เฉียบแหลม ราวเหยี่ยวที่มองเห็นเหยื่อจากฟากฟ้า องค์ชายโกมินนั่งไขว่ข้าง ดวงตาคู่เข้มฉายแววเบื่อหน่าย สติปัญญา ข้ามีดาบก็พอ ถ้ามีอำมาตย์อย่างท่านข้าจะต้องเรียนอะไรให้เหนื่อย คำตอบนั้นหยาบคายและท้าทายราววิมผ่าสายฝน มหาอำมาตย์พิชิตพลขมวดคิ้ว แต่ยังคงน้ำเสียงสงบ ดาบตัดหัวศัตรูได้ แต่สติปัญญาต่างหาก คือสิ่งที่พิทักษ์ราชบัลลังก์ ส่วนเจ้าชายอภิวันน้ำก้มหน้า พระหัตถ์กำแน่นด้วยความขี้อาย เขาตอบคำถามของอำมาตย์ด้วยเสียงแผ่วเบาราวกระซิบ ข้าคิดว่า การปกครองคือการดูแลประชาชน คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่จริงใจ ทว่ามันถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะเยาะของโกมิน ดูแลประชาชน จะเอาน้ำตาไปรดหัวชาวบ้านหรือ พระยาอภิเดโชทรงฟังเงียบ ดวงพระเนตรฉายแววพึงพอใจในความดุดันของเจ้าชายโกมิน แต่ความอ่อนโยนขององค์ชายอภิวันกลับทำให้พระองค์ทรงถอนหายใจ